สวัสดีครับในวันนี้ครับผมก็ได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับ นั่นคือเจ้าตัว SJ cam SJ6 legend นะครับ ก็คือเป็นกล้อง Action Cam นะครับ ก็เหมือนกับ GoPro ครับ แต่เป็น GoPro งบน้อยครับสำหรับคนงบน้อยอย่างผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ ตรงนี้ครับก็สไลด์ออกมาได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาสเปคของมันแล้วก็แบบของที่ accessory ที่อยู่ในนี้ครับ ก็มีเยอะแยะเลยครับ นี่ครับก็คือแกะออกมาเปิดออกมาเลยครับ ตรงนี้ครับก็จะเจอพลาสติกอยู่นะครับ ก็ดึงออกมาครับ และนี่ครับก็คือ GoPro งบน้อยของเราครับ <laughs> หรือว่า SJ cam Legend 6 นะครับ 6 Legend นะครับ ก็ผมเลือกที่ผมเลือกมาครับก็คือจะเป็นตัวสีดำนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น housing นะครับ ที่มันติดมากับตัวกล้องเลยนะครับ นี่ครับ สีดำครับ ซึ่งไอเนี้ยมันมีทั้งหมด 3 สีก็คือสีดำ สี rose gold เขาเรียกว่า pink gold นะครับ หรือเปล่าผมจำไม่ได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็เป็น silver ครับ ก็คือสีเทาธรรมดาเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู accessory ต่างๆเลยครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมาฟึบคู่มือครับ เราไม่อ่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นตัวสำหรับติดเราจะเอาไปติดอะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆเคสของอันนี้ครับ ถ้าเวลาเราไม่ใส่ housing นะครับ แล้วเราจะเอาไปติดของอันนี้มันไม่มีตัวเมาส์เราก็เอาใส่ในนี้ได้ครับ เช่นนี้นะครับฟึบแล้วตัวนี้มันจะอ้าออกมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ใส่เป็นเคส หน้าตาน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> อันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นตัวหน้าจอครับสำหรับใส่กับ housing อันนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้ดำน้ำลึกนะครับ แล้วเราอยากจะ touch ผ่านจอแบบใส่ housing ครับ เราต้องใช้อันนี้ครับ ซึ่งอันนี้ครับจะดำน้ำได้ 3 เมตร ส่วนใส่อันนี้จะดำได้ 30 เมตรนะครับ แล้วก็นี่ครับก็จะเป็นเทปเพิ่มครับสำหรับตัวนี้ครับ แล้ว1 2 3ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆ4ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือตัวต่อของ accessory ครับ ก็คือเอาอันนี้ออกแล้วเสียบเข้าไป แล้วอันนี้ก็ยังเป็นช่องเสียบเข้าไปได้อีกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3อันนะครับ4อันนะครับ ไม่ใช่3อัน และนี้ครับก็จะเป็นที่ติดตัวติดกับจักรยานนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือตรงนี้มันจะขยายเสร็จแล้วก็เอาไปเสียบกับจักรยานแล้วก็ปิดเข้าไป แล้วตรงนี้ก็เอากล้องมาใส่ครับ นี่ครับ นี่ไง แล้วก็ ในนี้ครับก็จะเป็นผ้าครับ เอาไว้เช็ดเลนส์มั้ง กับสติกเกอร์น่ารักนะครับ SJ cam อันนี้นะครับ ก็หมดของฝั่งนี้ครับ เรามาดูฝั่งนี้กันเลยนะครับ ก็เขาให้อันนี้ครับมาอีก2อันนะครับ ตัวติดนะครับ ให้มาเยอะแยะเลย เหมือนกันมีทั้งหมด3อันกับสติกเกอร์เพิ่มอีก2อัน กลัวเรามีไม่พอครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็สายชาร์จนะครับ ก็ จะไม่ใช่เป็นสายชาร์จ micro USB ธรรมดาครับ จะเป็นสายชาร์จแบบ จะตัวอ้วนกว่าครับ ไม่เหมือน micro USB ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็คือ lens cap นะครับ ก็คือที่ปิดเลนส์นะครับ นี่ครับเอาออกมา แล้วก็ สมมุติเราอยากจะปิดเลนส์เก็บ แล้วใช้ตัวนี้ครับ ครอบ เป็นซิลิโคนนุ่มๆนะครับ นี่ครับก็คือของทั้งหมดนะครับที่มาในกล่องของ SJ cam นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการ unbox เจ้าตัว SJ cam SJ6 Legend นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะมารีวิวกันให้ดูนะครับ ว่ามันดีไม่ดียังไงอะไรพวกนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ข้างล่างกดไลค์ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมครับ แล้วก็คลิปรีวิวครับที่จะมาในเร็วๆนี้ครับ น่าจะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ